เดี๋ยวเราจะเดินเข้าสวนกันนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ เนี่ย สวยเนาะ สาไม่ทราบนะว่าชื่อต้นอะไร นี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศ ว้าว วิวตรงนี้สวยมากๆนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ นี่ค่ะ บ้านนก พิราบนะคะ นี่ นกกระจิบ ตรงนี้เขาจัดสวนได้สวยมากๆเลย จะเห็นดอกไม้แล้วนะคะ นี่ สวยงาม อันนี้ก็คือเป็นลานอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆ ว้าวบริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณของโรงแรมนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในของเมืองนี้เลยเนาะเขาจะจัดสวนได้สวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะมีแดดรำไรนะคะ มีหมอกนิดๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่นนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆเนาะสวยงามมากๆในช่วงยามบ่ายๆ ที่นี่นะคะตามสาไปชมกันเลยนะคะนี่ค่ะสวยงามมากๆนี่ค่ะสาอยากให้ดูอันนี้สาไม่รู้จักชื่อนะ กำลังออกดอกนะคะ ดอกมันจะเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ กลิ่นหอมมากๆนะคะ น่าจะประมาณอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะคะดอกมันก็จะบานเต็มที่เนาะ ว้าว สวยค่ะสวยดูลำต้นนะคะ สวนนี้จะปลูกเป็นไม้ยืนต้นนะ ปลูกครั้งเดียวจะออกดอกได้ทุกปีนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูธรรมชาติร่มรื่นนะคะ ของสวนนี้เนาะ สามารถทุกปีก็จะเห็นนะคะ ลำต้นแข็งแรงมาก อันนี้ก็คือโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรมที่ใหญ่ มากๆของเมืองนี้นะคะ ดูการจัดสวนนะคะเพื่อน เมืองนี้จะจัดสวนได้สวยมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ยืนต้นนะ เป็นดอกสีขาว สาไม่รู้จักชื่อเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศของเมือง เมืองใหญ่นะคะ เมืองนี้ห่างจากแฟรงก์เฟิร์ตประมาณ 45 กิโลเมตรนะคะ นี่ เมื่อคลิปที่แล้วสาก็ถ่ายอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นเมืองที่อยู่ริมน้ำนะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบวิวธรรมชาติแบบนี้นะคะ เมืองที่ตั้งอยู่ริมน้ำนะ นี่เลย สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ของสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ สาจะบอกว่าเมืองที่สาอยู่นะคะ มีสวนสาธารณะ 3 ที่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่แรกของเมืองนี้เนาะ มี 3 ที่นะ แต่สวนอันดับหนึ่งของเมืองนี้สวนสาธารณะแห่งนี้ก็คือใหญ่ที่สุดเลย ใหญ่ที่สุด ในบรรดา3เมืองนะ เอ้ย ใหญ่ที่สุดในบรรดา3สวนนะคะ พูดผิด นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาคารที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นร้านอาหารไปในตัวด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น วิวที่สวยงามมากๆ เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว นี่ค่ะ เนี่ย เป็นหงส์นะคะ หงส์สวยมากๆเลย ตอนนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขานะคะเพื่อนๆ นี่ สวยมาก สวยงามมากๆ นี่ก็จะเป็นบ้านคุณนะคะ เดี๋ยวสาจะเดินไปดูดอกไม้ฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีอยู่ต้นเดียว ที่มีดอก ซากุระนะคะ หอมมากค่ะเพื่อนๆ ผึ้งเยอะเลย หอมมากๆเลย สวนนี้ดีอย่างตรงที่ว่ามันติดกับภูเขาเลยนะคะ เนี่ย หอมหอม ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นทาง ยาวประมาณเกือบ3 กิโลเมตรนะคะ สวนนี้เป็นสวนที่ใหญ่มากๆ จะติดกับหมู่บ้าน ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์นะคะ หมู่บ้านนะคะ บ้านเป็นหลังเลยเนาะ location ดีมากๆ นี่ค่ะ นี่ก็จะทำกำแพงกั้นนะ ทำกำแพงกั้น เดี๋ยวเราสำรวจกันเนาะว่าดอกซากุระ เริ่มมีดอกแล้วค่ะ ดอกเริ่มตุ่มเนาะ นี่ค่ะ นี่คือต้นซากุระนะคะ ดอกตุ่มนะคะ ยังไม่บาน ยังเป็นดอกตุ่มอยู่เนาะ เนี่ยบริเวณนี้เนาะ นี่คือต้นซากุระนะคะ โอ้ ดอกตุ่มค่ะ ซ้ายดู location